สักวันหนึ่งจะต้องมีคนถามว่า รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามเขาทำงานทำอะไรกันบ้าง ในความคิดของผมนะ การเป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจเนี่ย ก็มีงานในหน้าที่รับผิดชอบอยู่พอสมควรนะครับ
ว่าเจ็ดพ่วงแบบที่
งานแรกก็
หน้าร้านแดง
การควบคุมการปฏิบัติ
ยกเลิกแล้วเปลี่ยน
ของเจ้าที่สายตรวจ
ถามเข้ามาว่า รถสามารถ
เป็นงาน
ได้ครับ
ทำประจำอยู่แล้วเป็นระเบียบปฏิบัติที่ทำประจำอยู่แล้ว ก็คือการปล่อยแถวการควบคุมบังคับบัญชานะครับ ในขณะที่ปล่อยแถวเราต้องเน้นว่าให้ตำรวจทำอะไรบ้าง ในแต่ละผัดในแต่ละรอบที่มาปฏิบัติหน้าที่ อย่างปัจจุบันนี้เน้นหนักก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุชิงทรัพย์ร้านทองนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับให้เฝ้าให้ไปตรวจให้ มันขยันตรวจร้านทองนะครับเพื่อเป็นการปรากฏกายให้ผู้ที่จะกระทำความผิดเนี่ยไม่กระทำความผิดนะครับเป็นการป้องกันนะครับจุดเสี่ยงต่างๆนะครับนอกจากร้านทองแล้วก็เช่นธนาคารหรือสถานที่ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับและในขณะที่ปล่อยแถวก่อนที่จะออกไปนะก่อนที่ออกไปก็ต้องฝึกนะฝึกตำรวจผู้ปฏิบัติ ให้มียุทธวิธีในการเข้าระงับเหตุการใช้อาวุธโดยเฉพาะอาวุธไม่ถึงตายนะครับตอนนี้เรามีปืน taser gun นะครับเป็นปืนช็อตไฟฟ้า หรืออีกอันนึงก็เป็นไม้งามนะครับการควบคุมคนเมาคนบ้า คนที่เราต้องการควบคุมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดการสูญเสียถึงชีวิตนะครับ การใช้ดิ้วการล็อกใส่กุญแจหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องฝึก เป็นการฝึกยุทธวิธีให้ตำรวจเกิดความชำนาญครับเมื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับตำรวจสายตรวจนะครับคืองานป้องกันเนี่ยจะต้องหมั่นตรวจเยี่ยมประชาชน และก็ลงระบบขณะนี้เรามีระบบในระบบฐานข้อมูลนะครับก็ไปตรวจเยี่ยมใครก็ลงไปในระบบนะครับระบบมันจะขึ้นว่าวันๆเนี่ยคุณไปเยี่ยมใครบ้างตรวจเยี่ยมใครเจอใครนะครับเก็บข้อมูลเพื่อเป็นการเข้าถึงประชาชนนะแล้วก็เก็บข้อมูลมา นอกจากนี้นะครับรองกับป้องกันปราบปรามจะต้องดำเนินการตามโครงการนาคาพิทักษ์รักประชานะครับเป็นโครงการที่ค้นหาผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่อาจจะเสพสารเสพติดมานะครับทำให้เกิดเป็นผู้ป่วยนะในพื้นที่เรามีผู้ป่วยสีเขียวนะครับคือผู้ป่วยน้อยสีเขียวเขาเรียกเขียวเหลืองแดงนะครับก็ให้ทราบว่ามีใคร อยู่ที่ไหนบ้างนะครับต้องมีข้อมูลในมือชัดเจนนะครับ นอกจากนั้นยังต้องอยู่ในโครงการ1ตำรวจ1หมู่บ้าน มีอะไร1ตำรวจ1หมู่บ้านให้ตำรวจคนหนึ่งนะครับ ไปเก็บข้อมูลไปศึกษาข้อมูลในหมู่บ้านนั้นอย่างละเอียดนะครับว่าใครทำอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรมีผู้ป่วยจิตเวชไหมในหมู่บ้านนั้น ครับ นอกจากนี้ก็ต้องจัดทำกลุ่มไลน์นะครับกลุ่มที่ใช้ สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เป็นการป้องกันให้ ผู้ป่วยนะรักษาตัวเองนะครับไม่ให้ไปกระทบคนอื่นเรียกว่า ตามโครงการหัวโทนโมเดลนะครับซึ่งโรงพักหัวโทน เป็นคนริเริ่มที่ทำโครงการนี้จัดกลุ่มขึ้นมามีหมอมีพยาบาลมีญาติมีผู้ป่วยและมีตำรวจด้วยอยู่ในนั้นนะครับเพื่อจะช่วยกันดูแลผู้ป่วยทางจิตเวช โครงการต่อมาที่รองกับปจะต้องร่วมปฏิบัติก็คือโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน นะครับ1สถานีตำรวจต้องมี1หมู่บ้านนะครับ ทำกัน ทั้ง ปีงบประมาณเลยนะในช่วงแรกต้องทำ ในช่วงขั้นเตรียมการนะครับเตรียมการต้องเข้าไปสำรวจหมู่บ้านว่ามีกี่ครัวเรือนมีขั้นมีตอนครับ มีเอกสารรองรับ จัดเจ้าหน้าที่ลงไปนะครับ โดยเฉพาะยิ่งงาน ชุมชนสัมพันธ์นะครับ ของสถานีต้องรับบท ตรงนี้ โดยรองกับปก็ต้องเป็นหัวหน้าที่ลงไปที่จะทำเรื่องนี้ การค้นหาผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยยาเสพติด ค้นหาทำไมก็ค้นหาเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ป่วยครับตอนนี้เนี่ยกฎหมายบอกว่าผู้เสพคือผู้ป่วยนะครับ เขาเรียกว่าตามผนวกงอ ผนวกงอคือเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ป่วยนะครับลงในระบบให้เรียบร้อย แล้วก็นำผู้ป่วยนั้นนะครับมารักษาให้ได้นะครับตามหนังสือนำส่งเรียกว่านส.1นะ ไปส่งที่ไหนไปส่งบำบัดตามโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลที่ ได้เข้าร่วมโครงการนี้อย่างของหนองคายก็โรงพยาบาลจังหวัดเลยครับโรงพยาบาลหนองคายเลยนะครับและสถานีอนามัยต่างๆก็เข้าร่วมโครงการนี้อยู่แล้ว อีกเรื่องที่รองกับปจะต้องเข้าปฏิบัติก็คือ งานยาเสพติดครับเป็นนโยบายระดับชาติซึ่งผบ.ตร.ได้เน้นหนัก10หัวข้อหลักนะครับ3หัวข้อคือ1 2 3ที่งานปต้องเข้าไปร่วม อันแรกก็คือการ ตรวจนะครับ สถานบริการ สถานประกอบการสถานบันเทิงนะครับ มีการตรวจ สุ่มตรวจยาเสพติด นะครับตรวจเสร็จลงในระบบให้เรียบร้อยว่าไปตรวจกี่ครั้งเจอไหมถ้าเจอก็เอามารักษา นะครับ อันที่2ก็คือการปิดล้อมหมู่บ้านยาเสพติด ครับต้องร่วมกับฝ่ายอื่นเช่นงานสืบสวนงานสอบสวนนะครับร่วมกันทุกฝ่าย ไปปิดล้อมหมู่บ้านเป้าหมายยาเสพติด นะครับ อันที่3ก็การตรวจเยี่ยม ชุมชนนะครับ ในความรับผิดชอบของสถานีมีกี่ชุมชนต้องลงตรวจเยี่ยมครับ ในชุดปฏิบัติการนั้นรองกับปเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการก็ต้องลงไปอย่างน้อยสัปดาห์ละ8ครั้งนะครับจะต้องไปตรวจ เยี่ยมชุมชนเพื่อรับข้อมูล โดยการนำซองผ้าป่าแจ้งเบาะแสยาเสพติดแจ้งเบาะแสผู้เสพนะครับเอาไปแจก และให้ชาวบ้านเนี่ย เขียนในซองผ้าป่ากลับคืนมา นำไปให้ผู้กำกับให้ผู้กำกับเป็นคนเปิดอ่านและสั่งการว่าจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรต่อไป นอกจากนั้นความรับผิดชอบของรองกับป้องกันปราบปรามนะครับ จะต้องเตรียมความพร้อมในการตรวจประเมินในเรื่องการยกระดับการให้บริการประชาชน ของสถานีตำรวจนะครับการบริการประชาชนนั้นก็คือมีทั้งบริการภายในสถานีและนอกสถานี งานปส่วนใหญ่อยู่นอกสถานีครับ ก็คือการที่ไปพบปะประชาชนนั่นเองหรือไประงับเหตุนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาเมื่อมีผู้แจ้งเข้ามา ทาง191หรือทางสถานีตำรวจนะครับ สายตรวจหรือตำรวจนะครับโดยเฉพาะงานป้องกันปราบปรามต้องไปที่เกิดเหตุนะครับในเขตเทศบาลภายใน5นาที5นาทีต้องถึงที่เกิดเหตุและแก้ไขปัญหา นอกเขตเทศบาลก็15นาที ครับ แล้วก็แก้ปัญหานั้น ถ้าระดับผู้ปฏิบัติแก้ได้แก้เลยครับไม่ได้ผู้บังคับบัญชาต้องลงไป โดยมีรองกับปนี่แหละเป็นคนควบคุมการปฏิบัติ ครับนั่นคือหลากหลายของกิจกรรมที่รองกับป จะต้องดำเนินการ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ ครับผมก็มีข้อคิดเห็นแบบนี้นะครับเมื่อมีคนถามว่าเป็นรองกับป้องกันปราบปรามแล้วคุณทำอะไร นะครับ ขอบคุณมากครับ